สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบินนกอุมลุมอุ่มขลำ ซึ่งจะพาทุกท่านไปที่บ้านห้วยหีขี้หมู และปิดท้ายด้วยป่าเหี้ยวประตูหายาค่ะ กัปตันในเที่ยวบินนี้ คือกัปตันบินทลาตาเปอร์เวอร์ และดิฉัน ชื่ออีสีหลานป้าปีเป็นปี้อีสม เครื่องบินของเราเป็นระบบสต๊อกเกียร์ อาจจะจักจักฟื้นฟื้นหน่อยก็อดเอาใหญ่แล้ว ใครอยากจะฮากอนุญาตให้ฮากใส่มือได้ แล้วลืนลงไปแถมใหม่ ขี้เกียจเพล Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board นกอุมลุมอุ่มคลำ flight N O L six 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 from Bangkok to Pahel Patuhaya. The flight time will be ten years. By Captain Binchala Tapper and my name is Isi Lampapi Penpi Isom. Our system is stock gear. Maybe จักจักฟื้นฟื้น it's out out ง่ายล่ะ Who would like to who would like to vomit? Yes, you can vomit in your hand and ลื่นเข้าไปใหม่ because มันจะเพอะต่อไปจะเป็นการสาธิตอุปกรณ์บนเครื่อง ใครไม่อยากตายพายก็ดูซะ Please attention for your safety. Thank you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง วิธีการรัด มัดเจียกไว้ที่แอล กะดูระดับพุง ยอกเข้าไปให้แน่น ๆ จนขี้ปุ๋มปิ้ว มัดหนึ่งรอบ และจากนั้นมัดสต๊อกจะไปมัดเงี้ยนตาย ถ้ามัดเงี้ยนตายเดี๋ยวจะตายภายได้ วิธีการแก้มัดสต๊อกเจียกที่อยู่ตรงลุ่ม ตื้นให้สุดดำแล้วสวิตช์ออกแห้งๆความกดอากาศบนเครื่องนี้ได้ถูกปรับมาเพื่อความสบายของท่าน หากมีการเปลี่ยนแปลง ถุงแซวจะร่วงลงมา ให้ท่านสุบถุงแซวไว้ในลักษณะนี้ แล้วมัดปากถุง มัดจะได้อีก มัดปากถุงให้แน่นๆ ถ้าหายใจไม่ออก เจาะหูติ้วดังให้หายใจออก จงจำไว้ว่า สุบให้ตัวเก่าก่อน แล้วสุบให้ละอ่อน จะไปไปจ่าเหลียสุบให้คนอื่นก่อน เดี๋ยวจะตายพายกันหมด ตางออกฉุกเฉินบนเครื่องนี้ มีตางเดียวเท่านั้น ตางเดียวเท่านั้น ลู่กันออกไผดีไผได้ไผออกก่อนเป็นหมา ถ้าครบสิบคนเมื่อไหร่ ประตูจะปิดตายทันที กรณีที่ต้องนำเครื่องลงฉุกเฉิน กรุณาทิ้งครัวเอาไว้ให้หมด จะไปไปกี้ขี้ห่อขี้กี้ แล้วเดินตามไฟที่ตามเตียนไว้ได้เลยค่ะ ท่านสามารถศึกษาหาข้อมูลได้จากปักตึนที่อยู่ตั้งหน้าของท่าน จะอ่านก็อ่าน ไม่อ่านก็จ้าง ไม่ใช่อีปอ อีกสักครู่จะมีการจำหน่ายอาหารเป็นแกงสแลนและผักขี้เหล็ก ท่านสามารถเพิ่มจิ้นหมูได้อีก สองติน กรุณาบอกพนักงานของเรา หลังจากนั้นจะมีการจำหน่ายของที่ระลึกค่ะ เป็นตุ๊กตาผีปกกะลงตัวละสามเก้าบาท สอง ตัว สามสิบ This moment will serve แกงฮังเล and ผักขี้เหล็ก and then ตุ๊กตาผีปกกะลง เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินลดเหล้าเทียนค่ะ ขอบคุณค่ะ This flight don't permit Laotian. You can find information in front of you. ขณะนี้เราได้มาถึงสนามบินปาเหี้ยวประตูหายาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในนามของสายการบินนกอุมลุมอุ่มขลำ กัปตันบินทลาตาเปอร์เวอร์ และดิฉัน อีสีล้านป้าปีเป็นปี้อีสม รู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้บริการท่าน และหวังว่าในครั้งต่อไปจะได้รับความไว้อกไว้ใจให้ท่านมาใช้บริการอีก และหากท่านยังไม่หลับมาใช้บริการ จงติดต่อผีหม้อนึ่งใกล้บ้านท่านเพื่อจองที่นั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, now we have land at ปาเหี่ยวประตูหายา Airport. Please keep your fasten seat belt, return a seat back upright, open your window shade, and turn off your mobile phone and electronic device until a fasten sign has been turned off. Please check your personal belong and travel documentary before you leave the aircraft. On behalf of นกอุมลุมอุมขลำ กัปตันบินทลาตาเปอร์เวอร์ และอีสีหลัดป้าปีเป็นปีอีสม Would like thank you for flying with us and we look forward to see you again. Thank you for นกอุมลุมอุมขลำ Thank you เย็นเด